ผมมีตัวของ Apple TV โฟร์เค กล่องสีขาวแบบนี้ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน นิด ๆ ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวของ Apple TV กล่องสีขาวเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ตัวของ Apple TV ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันยังน่าใช้อยู่ไหม หรือมีข้อแตกต่างอะไรกับกลุ่ม Smart ที วี อื่น ๆ บ้างครับ ติดตามครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าผมเป็นผู้ใช้งาน Apple TV มาอย่างยาวนานครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเราเห็นได้ว่าตัวของกลุ่ม Smart ที วี เนี่ยก็มีความสามารถเหมือนๆกับตัวของ Apple TV เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปต่างๆนะครับที่สามารถลงในตัวของทีวีได้แล้วก็ดูสตรีมมิ่งต่างๆ ได้เป็นหลักในปัจจุบันนี้ที่ส่วนใหญ่ทำกันตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมใช้งานทั้งตัวของ Apple TV นะครับแล้วก็ในระยะหลังเนี่ยก็ได้ใช้งานควบคู่กันกับตัวของ Smart ที วี อื่นๆ อย่างเช่นตัวของ แอล จี WebOS นะครับหรืออย่างตัวของ Android ที วี เนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ยังได้ใช้งานเช่นกัน ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคำถามผมว่าก็อาจจะผุดขึ้นมากับหลายๆ คนนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยแล้วตัวของ Apple TV มันยังน่าใช้งานอยู่ไหมเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ Smart ที วี อื่นๆนะครับสำหรับผมเองจากประสบการณ์เนี่ยก็คือเวลาที่เราเลือกทีวีณวันนั้นๆ ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกอ่ะให้เป็นรุ่นแบบนี้อ่ะตามงบของเรา เราอยากได้จอใหญ่แบบนี้เราก็เลือกอ่ะตัวของ โอ เอส เนี่ยมันก็ใหม่นะวันนั้นมันใช้งานได้แต่คือพอระยะเวลาหนึ่งเนี่ยผ่านไปก็ต้องไปลุ้นกันครับในอนาคตว่าแบบอ่ะทีวีรุ่นนั้นๆ ได้รับการอัปเดต โอ เอส ให้เป็นขึ้นเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไหมแบบนี้ครับซึ่งอย่างผมเองเนี่ยใช้ตัวของ Apple TV โฟร์เค รุ่นแรกมาอย่างยาวนานนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังได้รับการอัปเดตให้ใหม่อยู่เสมอนะครับรองรับเรื่องสี Dolby Vision เรื่องเสียงแบบ Dolby Atmos แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟีเจอร์ที่ผมชอบมาก ๆ ใน ที วี โอ เอส สิบห้า ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือทำให้รองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos ในหูฟัง AirPods Pro AirPods Max รวมถึงตัวของ AirPods สาม ซึ่งจะแตกต่างกับตัวของ Smart ที วี โอ เอส อื่น ๆ นะครับที่จะไม่มีความสามารถนี้ครับ Smart ที วี โอ เอส อื่น ๆ เวลาที่เราต่อหูฟังบลูทูธเข้าไปเนี่ยให้หูฟังเราล้ำสมัยยังไงก็ตามเนี่ยก็จะถูกลดทอนเรื่องเสียงให้ลงไปเหลือแค่ตัวของสเตอริโอปกตินะครับรายละเอียดที่เราเห็นบนหน้าจอว่าแบบหนังหรือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยรองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos แต่เวลาที่ส่งสัญญาณผ่านทางบลูทูธเนี่ยจะไม่ได้เสียงถึงระดับ Dolby Atmos จะไม่เหมือนตัวของ Apple TV โอ เอส สิบห้า คู่กับตัว AirPods Pro AirPods Max AirPods สาม ตรงนี้ครับ แล้วก็เรื่องแอปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวของ Apple TV ยังได้เปรียบอยู่นะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วเนี่ย เวลาที่มีแอปใหม่ๆ มีตัวของสตรีมมิ่งใหม่ๆ เข้ามาบริการเนี่ย Apple TV จะอยู่ในกลุ่มแรกเสมอครับ อันนี้เราเห็นชัดมากตอนที่ Disney Plus Hotstar มาเปิดบริการในไทยเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับณตอนนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามีทีวีที่มีความสามารถเกี่ยวกับ Smart ที วี เนี่ยหลาย โอ เอส มากครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้ตัวของ โอ เอส หลัก ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Android ที วี หรืออย่างตัวของ Apple ที วี เนี่ย จะสังเกตได้ว่าณตอนนั้นณวันนั้นที่เริ่มเปิดบริการ Disney Plus Hotstar เนี่ยจะไม่มีแอปสำหรับทีวีที่เป็น โอ เอส อื่นๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมก็ถือว่ายังเป็นข้อได้เปรียบของตัว Apple ที วี นะครับที่มีแอปใหม่ๆ มาลงอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรครับ ซึ่ง Apple ที วี กล่องสีขาวที่ผมนำมาให้ดูนะครับก็คือ Apple TV โฟร์เค รุ่นแรกที่เป็นรีโมทสีดำครับ เหตุผลที่มันเป็นกล่องสีขาวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่อง refurbish ครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีสกรีนเล็กๆ อยู่ตรงหน้ากล่องนะครับว่า Apple Certified Refurbish คำถามคือแล้วตัวเครื่อง refurbish มันคืออะไรใช่ไหมครับหลายคนอาจจะงงๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเครื่อง refurbish ของ Apple เนี่ยมันเคยเป็นเครื่องใหม่ป้ายแดงครับ แล้วก็เวลาที่เราซื้อเครื่องใหม่ป้ายแดงจาก Apple เนี่ยไม่ว่าจะซื้อจากหน้าร้านหรือซื้อจาก online store เนี่ยเวลาที่เราใช้ช่วง สิบสี่ วันแรกถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราสามารถทำคืนได้ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Apple Watch หรืออย่างตัวของ Apple ที วี ก็ตามเนี่ยเราสามารถทำคืนได้ เวลาที่เราคืนเข้าไปในระบบ Apple เนี่ย Apple จะเอาเครื่องนั้นๆไปตรวจสอบครับว่ามันยังอยู่ในสภาพดีไหมมันยังโอเคอยู่ไหมมันใช้งานได้ปกติไหมซึ่งถ้าผ่านการตรวจสอบของ Apple เนี่ยจะถูกนำมาขายเป็นเครื่อง refurbish นะครับแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปไม่ใช่กล่อง Original แล้วครับก็จะขายเป็นกล่องสีขาวแบบที่ผมนำมาให้ดูนะครับแล้วก็มีสกรีนไว้ว่า Apple Certified Refurbish นะครับเวลาที่ Apple เอามาขายเป็นเครื่อง refurbish เนี่ยก็จะมีราคาย่อมเยาลงมาด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่อง refurbish ใดๆที่ออกมาจาก Apple เนี่ยจะมีประกันเครื่องมาด้วย หนึ่ง ปีเหมือนเครื่องใหม่ป้ายแดงเลยครับแล้วแบบนี้เนี่ยตัวของ Apple ที วี เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับผมว่าถ้าเป็นคนที่มีทีวีที่ดีอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราซื้อมาราคาสูง คนที่มีทีวีจอใหญ่ๆมากๆอยู่แล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนเพื่อแค่ว่าให้มันอัปเดตขึ้นมาเป็น โอ เอส ปัจจุบัน เพียงเพราะว่าในเครื่องเราเนี่ยมันไม่ได้รับการอัปเดต โอ เอส มานานมากเนี่ยตรงเนี้ยการใช้ตัวของ Apple ที วี เนี่ยเข้าไปแทนที่ตรงนี้เราจะได้ความเป็นปัจจุบันทันทีครับตรงนั้น แล้วก็สองเนี่ยคือคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ เวลาที่เราอยากดูหนังครับเราอยากได้เสียงโอบล้อมเป็น ห้าจุดหนึ่ง เป็นตัวของเสียง Dolby Atmos เนี่ยถ้าเราอยู่ในบ้านหรือแบบอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่ในคอนโดมิเนียมเนี่ยอาจจะติดปัญหาเรื่องพื้นที่ว่าโหเราไม่สามารถเปิดเสียงกระหึ่มของลำโพง Home Theater หรือ Soundbar ได้เนี่ยตรงเนี้ยครับการ combo ระหว่างตัวของ Apple ที วี คู่กับตัวของหูฟัง AirPods Pro AirPods Max หรือตัวของ AirPods สามเนี่ยมันทำให้เราดูหนังแล้วมันแบบโหบันเทิงมากที่เราได้ยินเสียงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยในหูฟังที่ได้เสียง ห้าจุดหนึ่ง Channel ได้เสียงถึงระดับ Dolby Atmos แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับตรงนี้ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งเวลาที่ใช้หูฟังดูหนังแล้วเป็นเสียงแบบ Dolby Atmos เนี่ยเปรียบเทียบกับตัวการใช้ลำโพงนะครับตรงนี้โอเคแน่นอนว่าเวลาที่เราใช้ลำโพงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Home Theater หรือเป็น Soundbar เนี่ยมันจะเป็นเสียงขนาดใหญ่แบบเต็มห้องกว่า เพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันที่ลำโพงก็ทำไม่ได้เหมือนกันคือในหูฟังอย่างกรณีของ AirPods Pro AirPods Max เนี่ย มันมีตัวของ เอ เอ็น ซี การตัดเสียงรบกวนภายนอก เวลาที่เราดูหนังที่เป็นเสียง Dolby Atmos เนี่ยแล้วลองจินตนาการดูครับว่าเราดูหนังแล้วเราแบบเหมือนตัดเสียงรบกวนภายนอกไปด้วย เราจะซึมซับเสียงต่างๆ จากหนังได้เต็มเต็มหน่วยมากกว่าลำโพงอีกครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันก็คือกลุ่มที่ทำงานออฟฟิศครับที่อยากได้ตัวของ Apple TV เนี่ยไปวางอยู่ในห้องประชุมไว้สำหรับ Present ต่างๆ ให้สำหรับทุกคนสามารถ AirPlay เข้ามาได้จาก iPad จากเครื่อง Mac จากตัวของ iPhone แบบนี้การที่จะซื้อตัวของ Apple TV โฟร์เค เนี่ยแม้ว่าจะมีราคาถูกลงมาแล้วเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ถึงตัวของ โฟร์เค ก็ได้ ตรงนี้ครับทางเลือกก็คือเราสามารถซื้อตัวของ Apple TV HD ที่เป็นเครื่อง refurbish เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพัน หน่อยๆเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็ลองเลือกกันดูนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับที่มีหลายคนสงสัยนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ย Apple TV มันดูได้แค่ streaming เหรอ มันดูได้แค่ Netflix มันดูได้แค่ Disney Plus Hotstar อย่างเดียวใช่ไหมอ่ามีแค่แอป YouTube อย่างเดียวใช่ไหมตรงนั้นแล้วแบบเนี้ยมันดูทีวีดิจิตอลได้ไหมนะครับคำตอบคือมันดูได้ครับ ผมใช้ตัวแอป เอ ไอ เอส Play for Apple TV เนี่ยก็สามารถดูทีวีดิจิตอลที่เป็น สามห้าเจ็ดเก้า ดูไทย พี บี เอส ดู พี พี ที วี ดูช่อง จี เอ็ม เอ็ม ดูช่อง วัน อะไรแบบนี้สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะคลายสงสัยนะครับสำหรับคนที่ยังสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวของ Apple TV เนี่ยดูทีวีดิจิตอลได้หรือเปล่านะครับถึงตรงนี้ก็คงได้ข้อมูลกันแล้วนะครับว่าตัวของ Apple TV เนี่ยยังมีความน่าสนใจมีความน่าใช้งานอยู่สูงทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าพอวิดีโอนี้ออกไปเนี่ยตัวเครื่องเหลือไม่เยอะแล้วครับ ใครสนใจให้รีบติดต่อไปที่ร้าน Unlimited Mac ครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์รายละเอียดไว้ให้ว่าติดต่อร้าน Unlimited Mac เพื่อสั่งซื้อ Apple TV โฟร์เค Refurbished เครื่องนี้เนี่ยได้ทางไหนบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ